สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องไก่ก็อยู่ที่อุทยานอะไรนะ
ผู้สาวบัวหมุนบ่อยบักลำบุญ
ภูสาบัวพี่น้อง
จ้า
เฮามาหอดคำค่ะ
ใช่เอาขึ้นขั้นเดียวแล้วจ้ะจอด
ใช่ขึ้นขั้นเดียว ของเฮากันหลายพี่น้อง
จ้า
จ้า
เดี๋ยวรถแอลทางข้างก็ได้เด้อคันรถไปหันเด้อ
ค่ะค่ะ ชุดนอนนะคะธีมชุดนอน คือของด้านในคือเต็มมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปให้เบิ่งนี่
บ่มีงดแต่ว่าอย่าบอกเสียงดัง
ของคือเต็มมาก
บ่มีงดแต่ว่าอย่าบอกเสียงดังสุดนะ
ลองเพลงไหนบ่ค่ะ
เอาธรรมดา
นี่เราก็ธีมชุดนอนนะคะพี่โบแล้วก็พี่อุ้มนะคะ เออ แกงเบาพื้นเฮาขอบคุณค่ะ แกงเบาพื้นเฮาแกงแม่งขี้หนาเฮานะคะ ไปไซอุ่นหัวมหันนะคะ ของไก่มาหอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ
น่าแบบจะมีรถรีสอร์ทเนาะ
ใช่ มีรีสอร์ทเหมือนกับเตา
ไปเขาก็มีบ้านพักนะเนี่ย บ้านพักเหรอ
ของเราคือแบบว่า
โอ้ของละ
คือแบบว่าเต็มรถมากนะ แคมปิ้งวันนี้ สองคันอยู่ๆอะธีมชุดนอนของเราวันนี้เฮากับสิมาจอบผู้ลังคนเนาะพี่น้องเออ
โอ้แต่มีที่พักด้วยเลยเนี่ย
มันจะไม่เห็นฮะนั่งหลังเหรอคะทั้งสองสาว ไปค่ะ ขึ้นรถกัน ไปพี่น้องเขาสิไปหาหมองอันนี้ เพราะว่าเขามาแล้วเขาซื้อบัตรเขามาแล้ว แล้วเราก็จะไปหาที่แคมปิ้งกันนะคะ นี่ในรถเรา รถเราก็คือเต็มมากไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ น้องใกล้กะได้หมอแวดอีพอมาจ้ะพี่น้องหมอแวดพญายเพชรมา โอเค
ขึ้นแล้วบอก
ไปดูกันจ้า ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เราก็มีเต็นท์แค่สองเต็นท์เราซื้อมานะคะเขาก็สีดังหันหน้าเขาสระน้ำเออ ตอนนี้น้องไก่นะกางเต็นท์ได้น้อยนึง มันไก่ข้าเจ้าโพด ตรงนี้พอดีเขาจะได้ดังไฟอยู่นี่ไงพี่อยู่
เขาต้องหันหน้าเขานี่
แมน
เอานี่คือเป็นจังสี่แล้ว
เอาผ้าห่มเข้าไปอุ้ยพี่น้องบรรยากาศ เขาเจ้าตื่นบางไงเลยนอนน้ำกัน
เอาเจ้าบ่ทันได้เอา
พี่เวียนี่เอาตัวนี้ไปปักใส่นี่ มันมีแนวปักมาให้อยู่เวีย
นี่ เอาอันนี้ตอกใส่
ธีมชุดนอนนะคะทุกคนไหม
เออเอาตอกใส่มือ
ใส่ขอน
โอ้นอนสามคนเลยบ่คือเหยียบรถได้อย่านอนควงที่ล่ะ
มันเห็นเขาเรียกอะไรอีเจนเนี่ย
เดี๋ยวค่อยนอนค่อยนอนข้างนอกเอง
มันบ่ได้เห็นเฮาดอก ตอนนี้เราก็ได้รับคำสั่งจากป๋านิวัฒน์แล้วก็หัวหน้าจินตลานะคะให้มาจอบเบิ่งหนองสาวขึ้นมาแคมป์
มันนี่
ว้า
แปลกเฮ้ยมาแล้ว
คือเห็นไว้แท้ค่ะสาว เห็นแต่รถกับหูเลยบ่
เที่ยวจังไหนปิง
กับสาวลงไปนี่นะ
เป็นยังไงคืออย่างมากค่ะแท้สาว ขาเมื่อกับขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อเด้สาว
น้องบอกอยากบอกให้มาเลยล่ะ
ก็อยากมาเนาะกูก็อยากมาแคมปิ้งเนาะสัว
ว่าจะมาตะโดดแล้วเดี๋ยวมา
เปียงมึงนอนแต่ บ่
บ่บอกแล้วกูก็จักคือเก่า
ฉันรู้มันอยู่เป็นเหมือน ยาวานอนแล้วเด้ ไฟกับบ่มี
มีคนโทรบอกมันเชื่อไหม
อุ้ย คนว่าฉันนะคนได้ยินเบิดคุ้มแล้วว่าเขาจะไปนำน้องน่ะ
ไม่มีคน โทรบอก
มันหูแล้ว
มันคือเห็นเฮาบ่
<laughs> มันเห็นรถเฮามันวะ
ไอ้ไกลไลฟ์สด
บ้านี่ฉันถ่ายคลิปด้วยนี่
โอ้ยอยากไปเป็นโรนางไก่ที่ชอบผู้ชาย
บอกไงเมื่อกี้เขายังคุยกันเสียงดังไปหันไง
เออ
<laughs> มันบอกมันเห็นรถเฮาแล้วนะ
กูอยู่คือกันนั่น
แม่งเอ้ยกูว่ากูมาจอบร้านกู มันน่ะเห็นกูก่อน
โอ้ย
บ่เป็นหยังบ่จอบก็ได้เดี๋ยวไปจ้าเอเลย
มึงเนี่ยของเขาของเฮานี่เฮาสิย้ายครัวมาบ่ค่ะ
เดี๋ยวเฮาฮู้กันเลย ฮู้ดีแล้วที่ฮู้มาน่ะมันสิให้เขาเสียงไปไสเอา
แมน
แย่งไปเบิ่งเต็นท์มันกันนะไก่ นั่น เออนั่นน่ะมีเต็นท์นั่นล่ะ
นี่เต้นน่ะบ่
มีผู้ชายอยู่
เป็นไหนอีตุนนุ่นมึงหัวยังหยองน่ะ
ผู้ชายคิดหนาแล้ว
มึงจัดการเองผู้ชาย
อย่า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 แย่งไป
นี่มีหมอแวนนะจ๊ะกูแย่งได้นะจ๊ะติ
รีบโดนเขา
นี่เขาเห็นเสียงเขาก็ยานเขาเลย
อันนี้เต็นท์ของพนิพาค่ะไล่เสียพี่น้อง
จักบาทนี่ไก่
ยายอึงสื่อให้
จักบาท
399 บาท
เอฟต่อเด้อ
เดี๋ยวส่งเลขเขามาเด้อ
ไปเอฟต่อเด้อ
โอ้ยเขาสิไปงานต่ออยู่
เขาจะไปต่ออยู่
เขาสิไปงานต่ออยู่จ้า
ต่อ
เพราะว่าวันที่25เรามีแคมปิ้งกันอีกกับป่านิวัฒน์
แกไลฟ์สดเหรอ
ไม่ค่ะนี่เราจะถ่ายแบบ คลิปวิดีโอนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องไก่ขออนุญาตไปซอยพี่เบียร์จัด
ถ่ายเก็บไว้เลย
หมองอยู่หมองเศร้าซะก่อนเพราะว่าเรามาตอน1 ทุ่มนะคะทุกคน ให้ถามเนี่ยคือพ่อกันขนมาหลายแท้
มามือเดียว
มามือเดียวว่ามันหอบมาเบิด
ย่างตำบล
มี
เฮือน
ว่าเอาก็ข้างรู้
มึงเนี่ย พอหอบพอหุ้มเขาวันสิมาอยู่ 10 มือ
สูหิวข้าวแล้วสู
อีเดียวยากเบิดตำบล
เออผู้เดียวยัง นี่เต้นพนิพาจ้ะ ดีนะเขาเอาหมอแบดมาเสร็จแล้วยายอึง
ฉันปูนฉันยังว่าอะไรไก่
ฝูนยายอึง
ทิศว่าฉันไกลไกล เฮียเฮียของกินของกินเฮียเฮียมากเลย
โอ้โหของกินเหรอพี่เดียวของกินเอาออกก่อน เอาฝาน้ำแข็งห้องบ่
เอาอย่างห่วง
เฮาว่ามีแนวห้องเด้มันสิเหียใส่พรมเด้
คอยโอ้ซื้อเด้อไก่เอ้ยบ่ได้กินหอยขอเที่ยงมื้อนี้ ปวดหัวไม่กิน
เดี๋ยวให้ทำในถุงดำอันนั้นคืออย่างนั้น
อุปกรณ์
ป๊าดโต เนื้อย่างบ่นี่
แม่นเฮ็ดเนื้อย่างกิน
ว้าว
เราก็ไม่มีไฟอันสีส้มๆเหมือนเขาเจ้าเนาะ
เราไม่มีไฟเรามีแต่หม้อแบตแบบนี้แหละ หิวบ่ถามกินข้าวก่อนเลย อันนี้ใส่ส้มตำนะเนี่ย
ทำไมเราไม่ตั้ง เราไม่ไปตั้งข้างมันอ่ะ
เอาในเต่าอ่ะ
เขาต้องตั้งเตากลางๆ
ฮะ
เอาเต่า
นี่เด้
เขาก็บ่ไปนั่งข้างมัน
เต่าอ่ะปะ
เป็นยังวะ
แกจังว่ามันเฮ้ย
ป้าเต่าล่ะ
ผู้ใดเอามาตั้งนี่
พวกฉันนี่แหละเพราะว่าเย
มุกไหวเนี้ย
เต่าหนูอยู่ไหน
พลอยมันสีเห็นเพราะว่า
เต่าพี่เด็ก
เต่าเต่าเต่า
เองสีเห็น
เต่า
เต่ามันมีสี่ขาน่ะนะ
เต่ามันเดินหนีหรือเปล่า
อ๋อ
ในรถ
เตาในรถ
บ่มีนี่
นี่หลังรถ
หลังรถพี่อึ่งหรือเปล่า
เอาขึ้นมาหลังรถบ่
เออ
อืม บ่ได้เด้
หนูจังไหนกะสร้างกูสิจองหมองนี่พากูนอนนี่
เอาละหนู
ไก่ อันเอื้อยนะ
เอาละหนูเอาละหนู
เหงื่อแตกไหม
ฉันหอน
ปาดหลายค่ะพี่น้อง
กินข้าวปะแต่บ่
ก็นี่เดี๋ยวผ้าห่มข่อย
นี่จะเอาไปปูนั่นอันนี้
แล้วก็ผ้าห่มนี่บ่มูเจ้านอนรถทางในดอกข่อยสินอนทางนอก
เอา
อืม
ข่อยมีผ้าห่มสองความพื้นพุ่น
อืม
โอ้ยสบายเลยเนาะเขานอนข้างนอก
ผลไม้ก็มีนะ
ก็ยังว่าข่อยสิมักเบิ่งดาวข่อยยังว่ากูก็ยังงงอยู่ว่าเป็นหยังคือว่าหาผ้ากูหันหน้าไปจังซั่น
โอ้มื่น
หันหน้าเขาเดี๋ยวสาน้ำเฮาได้นี่สา
ปะ
มันว่ากู
เฮาได้นี่
ไม่
ดังไง
กูก็ไปเบียกเกือบหมื่นว่า
อ่ะปู เดี๋ยวไปเอาเตากันเด้อคิดหอดเตา
พี่เบียร์พ่อผมเรามาหมดยัง
อันเราพากันขนมากก็คือจังสิพากันย้ายบ้านมาอยู่นี่ไปจังซี่
น้องเขาสิมาอยู่นี่จะคืนถามเนี่ย
คืนเดียว
มึงเดี๋ยวมึงกับกูกับเมื่อยอ่ะ
มื้ออื่นเช้าก็เมื่อแล้ว
จะสิได้นอนบ่ติ
อืม
เจ้าของก็คือบ่ศาสตร์ปูสักคนนี่
นอน
เหนื่อยมาบ่เลย
มันเบิดแล้วนั่นเดสาดให้ไปเลยค่ะ
สาปูนั่งแล้ว
กูเหยียบน้ำเต็มเต็มตีนเลยกู
ไปขนอีกกันจักรอบเพราะว่ามันยังหนัก
หมดยังพี่เอิง
เนาะเอิญว่าหนามาเนี่ยสู่
เหลือน้ำเปล่า
บรรยากาศแบบ
เดี๋ยวหัวหน้าสิตามมานำกล
ฮอดแล้ว เออมันเห็นหมูข่อยก่อน
เอาโทษแล้วบ่กำลังโทษคือกัน
มันเห็นบ่บอกกันยังไง
สูมีศูนย์เด้อเรียกมีศูนย์
เป็นหยัง
วิ่งศูนย์ให้แน่
มันบอกว่ามันเห็นรถมึงข่อย
เอาติล่ะ
เจ้าของอันนี้ก็ปูเหรอ
บ่บัดไดแถบมาได้ยินเสียงมึงข่อยโฟกันคักคัก
ปู
มันยางมาหรอวางสิล่ะ เอามาฮอดโดนละบ่มันว่า คือเห็นว่าหั่น มันละว่าบ่ได้บอกให้หมู่เจ้ามาเดี๋ยวมันวางสิ อุ้ยตายหมู่ข่อยจะย่างไปจานมันอยู่เต็นท์อยู่มันมีสองเต็นท์อยู่หั่นมืดมืด
โอเคค่ะทุกคนจัดของอย่าไปค่ะ
หัวหน้า
น้องในเวลาเขาสิกินข้าวกินน้ำเนาะมันตอนนี้
เบยมีผลไม้ปานผู้เฒ่าได้สัว
เออ
บ่ได้เด้
ตีมชุดนอนตีมชุดนอนพี่อึงไอ้
ใส่ส่องมาเบิ่งดู เออได้
ตีมชุดนอนนี่เป็นได้จะว่าจะสาวไปแดงเฮาพี่น้อง
หนาวบ่ อืม
เอ้ยทาแป้งเขา
ใส่หมวกบ่ดีหนาวตัวเนาะ
หนาวคักอุ้ยดีละ
กูขนของจนเหงื่อกูแตกอย่าสิว่าหนาวต่อ
ไอโบหันมาพี่หันมาพี่ เออ
อันนี้มัดก่อน
ตีมชุดนอนพี่น้องอุ้ยตะมดตะมีแต่สุดเจโป <laughs> จะบ้าไปแดกเฮาพี่น้อง กินเขาพี่น้องกินเขาจ้า
เนาะ เดี๋ยวแล้วนี่
เฮาว่ามีตรงมีโตหรูหราคือเขาเจ้าเนาะเออนี่เจอพรมแดงลัดยี่
เออก็นั่งแบบบ้านๆนี่แหละเออเจอส้มเลยอ่ะ
นางพรมแดงระยาเด้อพี่น้อง
เนี่ยเห็นบ่บัดนี้
ขนมเอาไว้ก๊อกหลังซะ
นี่
สุดตะละคูพี่น้อง
เอา
ยายอุ่มแล้วมาเกินโม <laughs> เอาสองมาสิแต่มาห้องไหนบ่
มันกลับแต่เช้าพร้อมได้บัดนี้เฮาเสร็จแล้วงั้น